มี ไม้แกะสลักพระพุทธรูปไม้แกะสลักไม้กฤษณา สวยงามมากราคาไม่แพงนะอยากให้อุดหนุนแม่ค้ากันนะครับ สวยมากนะมีทั้งองค์พระพุทธรูปมหาจักรพรรดิ นะมีพระนาคาด้วย มีพระซึ่งมีอะไรเยอะมากนะครับก็อัธยาศัยนะครับ เดี๋ยวจากนี้ไปนะเราจะไปที่เมืองไจ้โชนะซึ่งเป็นที่ตั้งของพระนายแขวนประมาณ2 ชั่วโมงแล้วก็ไปถึงที่นู่นก็เรียกไปถึงที่ทินบุญแคมป์หรือว่าเป็นสถานีต่อรถ
เป็นพระนอนนะคะ พระนอนตาเรียวนะคะ
เราเรียกว่านั่งรถหกล้อ
ตาจะสวยค่ะ
หรือที่เรียกว่า รถขนหมู
สังเกตได้ที่ตาท่านนะคะเป็นเทวรูปที่
ขึ้นไปด้านบนประมาณ 45 นาที
ปั้นขึ้นมาได้ศักดิ์สิทธิ์มาก
นะครับแล้วก็เดินขึ้นเขาอีกหน่อยหนึ่งนะเราใช้เวลานะครับ
เพราะว่าท่านจะนอนในลักษณะ
วันนี้เราไม่อยากให้ไปดึกถ้าไปดึกนี่มันจะมืด
เอามือ แบลงนะคะแล้วเอา
นะ งั้นเราต้องตรงเวลานะครับนะก็บ่าย 2 เสร็จนะ
ศีรษะอะค่ะวางอยู่บนที่ก็เรียกว่าสมบัตินะคะ
ขึ้นรถเลยนะครับ นะ ก็ ตามนี้เลยนะครับ
หีบสมบัติเราซึ่งมาขอพร นะคะ เป็นความเชื่อกันนะคะ ความเชื่อว่ามาขอพร กับท่าน ท่านจะให้ทรัพย์สิน มากมายกับเรานะคะ เดี๋ยวเราจะช่วยทำบุญค่าน้ำค่าไฟ สวยงามมากค่ะ
เชื่ออยากได้นี่ลงเท่าไหร่แล้วก็ให้บ้านเลขที่อะไรต่อไปแล้วเดี๋ยวเขา
อ๋อโอเค
ส่ง
พระนอนตาเรียว
เดี๋ยวพี่จะคุยไลน์กับน้องพิมอีกทีหนึง
นอนทับหีบสมบัตินะคะ
เดี๋ยววิกกี้ถ่ายรูปกับ
วันนี้เรามาขอพรนะคะ
แล้วเดี๋ยวส่งไปเดี๋ยวพี่จะส่งน้องพิม
พระชเวตาเรียวแล้วก็ขอเปิดทรัพย์เปิดโภคทรัพย์เปิดเงินเปิดทองและเปิดสมบัติที่นอนนี่ไม่ใช่ปางไสยาสน์นะไม่ได้ปางแบบปรินิพพานนะแต่เป็นนอนเสวยสมบัติใช่ไหมที่พระองค์ท่านหนุนอยู่คือหีบสมบัตินะ
วันหนึ่งเขามีธุระต้อง ไปที่ตรงนั้นนะคะก็เลยจะมาส่งของหนูไกล เราก็เลยถามพนักงานว่าอย่างเงี้ย เราบอกว่าท่านอยู่ที่สถานีตั้ง50 ปีแล้ว ส่งกลับเลยส่งกลับเลยก็เลยแค่น้ำอยู่ข้างหลังคล้ายๆหมาทางเรือ ใช่ ทั้งสองอัน ด้วยความ ค่ะเพราะว่าคนค้างไว้ในมือท่านเนี่ยแบบเราจะได้ไม่ได้ของใช่ไหมคะพี่แต่ปกติก็คือเราให้